พามาดูร้านค่ะ วันนี้เปิดร้านนะคะ นี่เป็นเช้าของวันศุกร์ค่ะ นี่คือหน้าร้านของเรานะคะ อาหารก็ขายไปได้แล้วนะคะ ขายไปได้บ้างแล้ว ส่วนใหญ่ลูกค้าจะมาในช่วงสายๆนะคะ จนถึงช่วงเย็นเลยทีเดียวเราก็ปิดร้านประมาณหกโมงเย็นนะคะ นี่ก็เป็นเมนูที่มีนะ เมนูต่างๆก็มีประมาณ สิบห้า อย่างนะคะ เมนูต่างๆลูกค้ามาก็ให้เขาดูเนี่ยแหละค่ะ จริงๆเก๋ก็จะทำไอ้เมนูไอ้ เป็นแผ่นนะคะ เอาไว้ให้ลูกค้าเขาถือกลับบ้านไปด้วยเขาจะได้รู้ว่ามีอะไรบ้าง บางคนเขาก็อยากจะโทรมาสั่งอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นตะกร้าทิป <laughs> ตะกร้านี้ได้มาจากเมืองไทยนะ ตาสานให้นะ สิบกว่าปีแล้วนะคะ ตะกร้านี้เอามาใส่ทิปจะได้เต็มตะกร้านะคะ อันนี้เป็นข้าวผัดสับปะรดลูกค้าชอบมากๆค่ะ ข้าวผัดสับปะรดขายดีมากผัดไทยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูอาหารฝรั่งของคุณลุงเขานะคะ Good morning เร Good morning <laughs> อันนี้เป็น special สำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าเข้าแล้วนะคะ ลูกค้าประจำ